เอาละครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับปืนที่แรงที่สุดในเกม ฟีฟาย มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลย ปืนแรกเป็นปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ เป็นปืนกลเบาที่ผู้เล่นในเกม ฟีฟาย ชื่นชอบกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะจากการยิงของแม่นของปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ จึงทำให้ผู้เล่นในเกม ฟีฟาย ชื่นชอบกันเป็นอย่างดี และนักแข่งได้เอาไปแข่งในหลายเกมด้วยนะครับ ไปปืนต่อไป ปืนต่อไปเป็นปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ เป็นปืนลูกซองควงที่สู้ เอ็ม พี สี่สิบ ได้เสมอกันเลยนะฮะ ทุกคนก็ชอบดีเพราะว่ามันยิงได้สองนัดและแรงด้วยนะฮะ ปิดชีพด้วยสองนัด ไปปืนต่อไปกันครับ ปืนนี้มีชื่อปืนว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เป็นเรียกง่ายๆว่าปืนลูกซองยาวนะฮะ เป็นปืนที่ทุกคนก็หยิบมาใช้กันนะฮะ เพราะว่ามันสามารถยิงได้แม่นและคมเลยทีเดียว ทุกคนก็ชอบกันดีนะฮะ ในเกม ฟีฟาย เห็นยิงหัวกันหลายคนแล้วนะฮะ สุดยอดจริงๆ ไปปืนต่อไปกันเลยครับ ปืนต่อมาคือปืนสกานะครับ เป็นปืนกลนะฮะ ที่แรงที่สุดอันดับต้นๆในช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้เห็นคนลากหัวบ่อยๆด้วยปืนสกานะฮะ ส่วนใหญ่ผมก็โดนฆ่าด้วยปืนสกานี่แหละ สุดยอดจริงๆ ปืนต่อมานะครับ คือปืน เอ็น เจ็ดเก้า ปืนยิงลูกระเบิดระยะไกลนะฮะ ส่งผลเป็นวงกว้างนะฮะ ถ้าเกิดใครโดนนัดหนึ่งนี่มีจอดก็ได้เลยนะฮะ ปืนนี้เป็นปืนที่โกงระดับหนึ่งเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆ มาปืนต่อไปก็ได้เลย ปืนต่อมาปืนสุดท้ายของเรา เอ ดับเบิลยู นะครับ เป็นปืนที่เล็งหัวนัดหนึ่งคือตาย ปืนที่แรงที่สุดในเกม ฟีฟาย ปืนสุดท้ายของคลิปนี้ด้วยนะครับ ปืนแรงมากนะฮะ ยิงหัวนี่สุดยอดจริงๆนะฮะ ไปกับช่วงท้ายคลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มีอะไรบอกคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันคลิปหน้านะ